จังหวัดกาญจนบุรี รวบแรงงานเถื่อนนับร้อย ทหารเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ จับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ริมน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ จ่ายค่าหัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำงานมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่ เก้า ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ บูรณาการกับนายอธิสรรค์ อินตา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากชุดปฏิบัติการข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามายังพื้นที่ตอนใน จึงสั่งการให้พันเอกพันศักดิ์ เพียวพันนิชผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์พร้อมด้วยพันเอกปิยเนตร ภัทรสัตวงศ์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าจัดกำลังพลร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งสามหก ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีและสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางน้ำในพื้นที่ที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวจนกระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาขณะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทางน้ำจังหวัดกาญจนบุรีทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางน้ำสังเกตพบกลุ่มบุคคลจำนวนมากบริเวณริมน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์หมู่ที่สี่บ้านจงอั่วตำบลปรางเพน จังหวัดกาญจนบุรี จึงทำการเข้าตรวจสอบพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวนหนึ่งร้อยราย ชายหกสิบสองรายหญิงสามสิบแปดราย ทั้งหมดไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยและไม่สามารถแสดงเอกสารประจำตัวทางราชการออกให้ได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไว้ทั้งหมดจากการซักถามผ่านล่ามทราบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเดินทางจากประเทศเมียนมาเข้าตามช่องทางธรรมชาติอำเภอสังขบุรีหลังจากนั้นขึ้นเรือมาพักคอยที่บริเวณถูกจับกุมและจะมีกระบวนการนำพากลุ่มพวกตนเข้าไปยังพื้นที่ตอนในต่อไปโดยทั้งหมดสารภาพว่าต้องการลักลอบหลบหนีเข้ามาทำงานในกทม และบางส่วนจะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะจ่ายค่าจ้างให้กับนายจ้างจำนวนคนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อถึงปลายทางแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและประสานเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมกระบวนการต่อไปขอขอบคุณภาพข่าวกองทัพบก โรเยลไทยอาร์มี่ ภูวนัทแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน